พอได้ไม่รู้กี่ครั้งแต่กูถอยไม่ได้สักคนเพราะกูเกิดมาจนหากินบนความอดทนไอคนั่งมีไม่เข้าใจไอคำว่าอดตายความหมายมันเป็นอย่างไรไม่มีแรงแต่ยังต้องสู้เพราะว่ากูไม่ใช่เด็กน้อยที่คอยพ่อแม่มาอุ้มเดิน เส้นทางชนชั้นแรงงานที่ชเผชิญทางที่เดินต้องเดิมพันด้วยชีวิตกูไม่คิดที่จะกลัวไม่เคยน้อยเนื้อตํำใจชีวิตที่ต้องใช้แค่พียงเรี่ยวแรงข่าน้ำค่าไฟค่าข้าวมันก็แพงแต่แม่งค่าแรงมันแสนจะถูกมันไม่พอใช้ ยิ้มในความอ่อนแอและไม่ยอมแพ้อไอคำว่าขัดสนสู้ดิ้นดนจนแทบขาดใจก็เพื่อวันใหม่